ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับไตเติ้ลรถไถซิ่ง วันนี้ทางร้านคูโบต้าเจริญชัยสาขาดอนมดแดงนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของโปรโมชั่นรถแทรกเตอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ขอเป็นในส่วนของแทรกเตอร์ MU4902 นะครับ สำหรับ ราคานะครับ ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 716,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์ต่างๆเนาะ อุปกรณ์สามารถเลือกได้ 3 ชิ้นเลยเนาะ ตัวนี้ลูกค้าใหม่สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 10% นะครับ 10% รวมๆแล้วก็ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าทุกกลุ่มเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าใหม่นะครับ ผ่อนได้นานสูงสุด 10 ปีเลยเนาะ สวยมากเลยนะครับ ทางร้านก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่นมากเลยนะครับ ในส่วนของรุ่น L นะครับ รุ่น L ก็สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 7% นะครับ รุ่น L สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ 7% นะครับ ผ่อนนานสูงสุด 10 ปีเหมือนเดิมเนาะ เหมือนกันเลยนะครับ ทางร้านจะมี ให้เลือกหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์ รถเกี่ยวรถข้าวนะครับ รถดำนานะครับ เครื่องอัดฟาง โดรนการเกษตรนะครับ ทางร้านจะมีครบหมดเลยเนาะ ครบวงจรนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0802263943 ครับ ถ้าหากลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดส่งให้ได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีด้วยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะ ทางร้านก็จะมี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกไปในช่วงนี้เนาะ บริษัทตั้งอยู่ที่บ้านยางกระเดานะครับตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถนนเส้นอุบลตการนะครับ ถ้ามาจากอุบลก็ วิ่งเส้นเขมราฐนะครับ ก็จะเจอร้านนะครับ อยู่กิโลเมตรที่ 30 กว่าๆครับ สามารถแวะเข้ามาชมได้นะครับ คันนี้ก็ติดจองไปแล้วนะครับ เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าเนาะ สวยมากเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงช่วยฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ